เวลา 9:30 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกทอดพระเนตรโครงการทหารพันธุ์ดี ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริร่วมกับกองทัพบกจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2559 เพื่อให้ทหารเกณฑ์ที่มีความสนใจมีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยและเว้นการใช้สารเคมีเมื่อปลดประจำการจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์ให้นำกลับไปปลูกที่บ้านและชักชวนเพื่อนบ้านปลูกเป็นการขยายความรู้ออกสู่ชุมชนเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกกองทัพภาคที่3ตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีเมื่อปี 2560 โดยรับสนองพระราชดำริอาทิปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานี1โดยไม่ใช้สารเคมีด้วยวิธีอินทรีย์ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานที่ผลิตโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกข้าวแบบอินทรีย์แก่ประชาชนและกำลังพล ด้านการปรับปรุงบำรุงดินในพื้นที่ 443 ไร่พบปัญหาดินเป็นกรดมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำต้องใช้ปุ๋ยพืชสดจัดรูปแปลงนาให้เก็บกักน้ำได้ดีขึ้นการทำปุ๋ยหมักปลูกหญ้าแฝกจนเนื้อดินมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นและมีการตรวจสอบบำรุงดินอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตร ส่วนโครงการตำรวจพันธุ์ดีจังหวัดพิษณุโลกเริ่มเมื่อปี 2565 ที่สถานีตำรวจภูธรวัดโบสถ์ในพื้นที่ 41 ไร่โดยเข้าอบรมที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิรินำพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่ได้พระราชทานมาขยายผลต่อผลผลิตนำมาประกอบอาหารกลางวันตามโครงการครัวปันสุขได้รับความสนใจจากคนในพื้นที่และจะส่งเสริมต่อยอดให้เป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรที่ถูกต้อง โอกาสนี้พระราชทานข้าวสารปทุมธานี1แก่ผู้แทนกองทัพบกข้าวสารหอมมะลิแก่แม่ทัพภาคที่3เพื่อโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยเมล็ดพันธุ์พืชแก่ผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่1และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก จากนั้นทอดพระเนตรศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างซึ่งมีพระราชดำริให้หน่วยทหารเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพื้นเมืองที่เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อพระราชทานแก่ราษฎรและเป็นที่ศึกษาดูงานให้นำไปประยุกต์ใช้และสร้างรายได้โดยผลิตภัณฑ์ปลานิลจิตรลดาพระราชทานตั้งแต่ปี 2561 ถึงปัจจุบันได้พระราชทานไปแล้วกว่า 7,900,000 ตัวมีหน่วยงานมาศึกษาดูงานกว่าหมื่นคนและยังจัดทำข้อมูลการวางไข่ในบ่อเลี้ยงแต่ละชนิดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขยายพันธุ์ โอกาสนี้ทรงเปิดศูนย์พันกบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 104 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 รับพ่อแม่พันกบจากศูนย์ผลิตพันกบพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 จังหวัดน่านคือกบนาทุ่งกุลากบนาจานา กบนาพิษณุโลกและสายพันธุ์ไข่6สายพันธุ์สายพันธุ์ที่เหมาะคือแม่พันธุ์จานนากับพ่อพันธุ์พิษณุโลกสามารถผลิตพันธุ์กบโดยนำไปพระราชทานแก่ประชาชนหน่วยราชการกำลังพลและโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยกว่า 71,000 ตัวปีนี้ตั้งเป้าที่จะขยายพันธุ์4รอบคาดว่าจะได้ผลผลิต 470,000 ตัว ส่วนศูนย์ผลิตพันธุ์สัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ไก่พันธุ์พื้นเมืองได้แก่ไก่พันธุ์เหลืองหางขาวโดยผลิตลูกไก่พระราชทานแก่กำลังพล318 ครัวเรือน 1,590 ตัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทหารพันดีซึ่งกองทัพภาคที่ 3 จัดกำลังพลเข้ารับการอบรมการปลูกพืชเพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายตั้งแต่ปี 2560 และนำความรู้มาถ่ายทอดให้กำลังพลเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบในการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและการปลูกผักแบบอินทรีย์เพื่อขยายผลไปสู่ครอบครัวกำลังพลและประชาชน ส่วนศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการเพาะเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อผลิตและรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชสำรองพระราชทานแก่ราษฎรโดยกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2560 ปัจจุบันมีเมล็ดพันธุ์ผักสำรอง 10 ชนิดพระราชทานแล้วกว่า 227,000 ซอง การขยายเครือข่ายทหารพันธุ์ดีนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ในแปลงเกษตรของครอบครัวกำลังพลซึ่งปลูกพริกและดาวเรืองจำหน่ายทั้งยังขยายผลไปสู่โรงเรียนในโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยมีการปลูกผักพันธุ์ดีและต่อยอดเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ดีขยายผลไปสู่บ้านนักเรียน ศูนย์ผลิตไม้ผลเพื่อนช่วยเพื่อนภาคเหนือมีพื้นที่หลัก 9 ไร่ปลูกมะม่วง 28 สายพันธุ์และพื้นที่ส่วนขยาย 30 ไร่ปลูกมะม่วงเพิ่มอีก 38 สายพันธุ์ขยายพันธุ์ไปแล้ว 1,174 ต้นคาดว่าต้นเดือนตุลาคมปีนี้จะนำต้นกล้ามะม่วงที่ได้แจกจ่ายประชาชน โครงการฟาร์มภูมิใจสวนสมุนไพรปัจจุบันปลูกพืชสมุนไพรหายากกว่า 400 ชนิดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาสุขภาพเช่นลูกประคบสมุนไพรน้ำมันนวดแปดเซียนชารางจืดใบเตยและน้ำกระชาย โครงการปลูกผักปลอดภัยกองพลขออภัยครับกองพันทหารขนส่งที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ปลูกผักอินทรีย์เช่นกวางตุ้งฮ่องเต้ผักสลัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ในพื้นที่ 56 ไร่ส่งผลผลิตให้โรงคัดบรรจุสินค้าทางการเกษตรกองทัพภาคที่ 3 จำหน่ายสู่ตลาดชุมชนในราคาถูกและแจกจ่ายชุมชนรอบค่าย ส่วนโครงการเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์แบล็กเบงกอลในโครงการผลิตแพะพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคเหนือขยายพันธุ์แพะพระราชทานแก่ประชาชนผู้ยากไร้และกำลังพลที่มีความประสงค์จะเลี้ยงแพะเป็นอาชีพปัจจุบันมีแพะในโครงการ 134 ตัวและพระราชทานไปแล้ว 321 ตัว ในการนี้พระราชทานชื่อลูกแพะเพศเมียฝาแฝดว่ากิริยาและมารยาท จากนั้นทอดพระเนตรวิดีทัศน์การฝังไมโครชิปในแพะแทนการเจาะหูสำหรับใส่แผ่นจำนวนตัวเลขโดยไมโครชิปจะใส่ข้อมูลพื้นฐานการรักษาและประวัติและทอดพระเนตรการแสดงรวมพลแพะซึ่งใช้เวลาฝึก1 เดือนฝึกจากการใช้เสียงเรียกในช่วงเวลาเดิมทุกวันโดยให้หญ้าหรือข้าวเกรียบเป็นรางวัลและฝึกควบคู่กับการใช้เสียงแตรและเสียงเรียกเป็นสัญญาณจนแพะเกิดความเคยชิน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมการดำเนินโครงการซึ่งมีการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ที่เป็นที่นิยมในพื้นที่มีคนมาศึกษาดูงานและขอพันธุ์ปลาพันธุ์พืชไปปลูกในพื้นที่ของตนซึ่งมีทหารไปดูและให้คำแนะนำเพิ่มเติม เวลา 15:14 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมือง พระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้ง ประจำปี 2561 ถึง 2565 ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 9 ได้แก่พิษณุโลก น่าน พิจิตร เพชรบูรณ์ แพร่ และอุตรดิตถ์เพื่อแสดงความขอบคุณ เชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย และยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วยพระสงฆ์รับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 23 รูป และ 108 ครั้ง 118 รูป ผู้บริจาคโลหิต 100 ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 55 คน ผู้แทนหน่วยงานสนับสนุนการบริจาคโลหิต และพระราชทานประกาศเกียรติคุณ 46 คน ผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 1,218 คน และ 108 ครั้ง 118 คน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยดำเนินการจัดหาโลหิตบริจาคโดยมีเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศ โดยปี 2567 จัดทำโครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เป็นโครงการหลักประจำปี เพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานในการรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือน หรือปีละ 4 ครั้งเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเพิ่มจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่
ที่วัดประสิทธิ์ประชารามอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพสมาชิกเอกอรรถพรประทีปซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ขณะกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอจะแนะที่ 8 ออกปฏิบัติภารกิจเหตุเกิดบริเวณบ้านกูมุงหมู่ที่ 2 ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในการพระราชทานเพลิงศพแก่สมาชิกเอกอรรถพรอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สมาชิกเอกบิสมีสาแมและสมาชิกตรีอิมรอนเจอามะที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลจะแนะอำเภอจะแนะ ต่อจากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมือง เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่นายหมู่โทไซดีแยนา ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้